การหาค่าของ i ยกกำลัง n เมื่อยกกำลังเป็นตัวเลขมากๆแบบนี้นะคะ ยกกำลังเป็น 63 เป็น 50 ยกกำลังเป็นร้อยเป็นพันนะคะ มันก็สามารถหาค่าได้ง่ายๆ แต่เราต้องมีการดูข้อสังเกตดังต่อไปนี้นะคะ มีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน ข้อแรก i ยกกำลัง 4m เท่ากับ 1 m ตรงนี้นะคะคืออะไรเรามาดูนะคะ m เนี่ยจะเป็นสมาชิกของ n union กับเซตของ 0 n คือจำนวนนับค่ะ ก็แปลว่า m เป็นจำนวนนับ แล้วก็เอา 0 ด้วย ก็สามารถเป็นได้คือ 0 1 2 3 จุดจุดจุดเพราะฉะนั้นถ้าเลขยกกำลังนะคะ เลขชี้กำลังของมันสามารถเขียนได้ในรูปของ 4 คูณจำนวนนับนะ มันก็จะมีค่าออกมาเป็น 1 เลยนะคะ ข้อต่อไป i ยกกำลัง 4m บวก 1 ก็จะมีค่าเท่ากับ i ยกกำลัง 1 i กำลัง 1 ก็คือ i ต่อไป i ยกกำลัง 4m บวก 2 มันก็เท่ากับ i กำลัง 2 i กำลัง 2 ก็คือลบ 1 i ยกกำลัง 4m บวก 3 เท่ากับ i กำลัง 3 ก็คือลบ i เรามาลองทำตัวอย่างค่ะ ข้อ 1 i ยกกำลัง 9 9 เราสามารถเขียนได้เป็น 4 คูณ 2 เป็น 8 แล้วก็บวกอีก 1 ลักษณะแบบนี้เราก็ดูที่ตัวเศษเป็น 1 นะคะ มันก็คือ i กำลัง 1 ก็คือ i นั่นเอง ได้คำตอบแล้วค่ะ ต่อไปข้อ 2 i ยกกำลัง 12 ก็สามารถเขียนได้เป็น 4 คูณกับ 3 ตรงนี้จะมีค่าตรงกับเคสแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบ 1 i ยกกำลัง 50 ท่องสูตรคูณแม่ 4 4 12 เป็น 48 แล้วก็บวกอีก 2 มันก็คือ i กำลัง 2 ก็คือลบ 1 i ยกกำลัง 63 4 1 เป็น 4 4 5 20อันนี้ครูเอา 4 ไปหาร 63 นะคะ มันก็คือได้ 4 คูณ 15 ก็บวกอีก 3 ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นมันเท่ากับ i กำลัง 3 i กำลัง 3 ก็คือลบ i เราก็สามารถหาคำตอบได้ในลักษณะนี้นะคะ ก็คือเอา 4 ไปหารเลขชี้กำลังค่ะ แล้วดูว่าเศษเหลือเป็นจำนวนใด เราก็ตอบตามนั้นนะคะ